อยู่ล่างใต้ดิน
ผมหาเรื่องก่อนพี่ผมไม่มีเรื่อง
อ้าวจริงๆเลยเดินมาเนี่ย
หมดหมดหมด
โอ้โห ยอดเลย ไปจ้ะไปจ้ะไปจ้ะ
ออกเขาออก
โอ้โหแจ็คคนเดียวเก็บสองพี่บอยถอยมาพี่เดี๋ยวพี่ก๊อฟจัดการเองพี่
หมดตี้
หายเก็บสามแล้ว
ผมยิงไปแล้วล่วงไปแล้วไง
นี่
อยู่ข้างหลังแม่งยืนสองสไน ยืนสองสไนอย่างเท่เลยอ่ะ
ดาวหนึ่ง
ไอ้ชิ้นนี้บอกเนี่ย
หมด
หมดแล้ว
มาสองตัวนี่มา
ที่หลังเอา
เฮ้ยมีคนยิงฮอ
เฮ้ยใครยิงมีคนยิงมีคนยิงซ้ายซ้ายมีคนยิงฮอ
มีคนยิงฮอ
นี่อยู่แถวเนี้ยนี่เนี่ยรถอยู่นี่ ลงตัวนึง
ไปไหนมันจะหนุ่ม
หน้าห้าวเลย
ยิงฮอพี่ทำไมอ่ะ
โอ้โหก๊อฟจะจับแล้วพี่โทษที
ไม่เป็นไรพี่
ไม่ตายใช่ไหม
อยู่หน้าพี่
บอดหรือเปล่าพี่
ไม่บอดคน
คนก็ได้ คนก็ได้พี่ โล่งไหนพี่บอย
ตรงนั้นแหละ ตรงหน้าเลย ตรงเนี้ย
โอ้โหโดนแล้วนั่นน่ะ เจ็บอยู่นะ ระวังนะคือ RPD
เขาล่อขึ้นไปใช่ไหม
อยู่คนเดียวไอ้ตรงตีอยู่คนเดียว
มาแล้ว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 
เขากำลังไปชูเพื่อนนะ
มาแล้ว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 
สองอยู่ชั้นสอง
หนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง เขาใช้คาร์ดใหม่นะ
ต้องกรอบไม่ติดหรออะไรวะโอ้ย
ระวังระวังตี
เหลือตัวเดียวพี่เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว เขาใช้แยกล่างพี่
ตัวแล้ววิ่งลงไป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 ข้างล่างขวา
เขาผมไม่มี
ไม่เดี๋ยวเขาต้องอ้อมขึ้นไป
ผมไม่มีเกาะ
หมดตี
หมดแล้ว
สวยหมด
ไล่ยิงไล่ยิง
ถ้าลงก็ลง
เขาดิ
ถ้าลงก็ลง
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
ไอพี่มีคนโดดชาร์จพี่ ดิลงไปช่วยดิลงไปช่วย โอ้ลูกซอง
หมดหมดหมดไหม
โดดชาร์จพี่ก๊อฟสามคนเลย นึกว่าน้องๆจะไม่ลงกัน
หมดไหมหมดไหม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วพี่ ผมสังเวยชีวิตเจอ โดดไปชาร์จลูกซอง แต่ผมยิงสาหัสแล้วเมื่อกี้
ดีเข้า
ตายอยู่ข้างล่างหนึ่ง
สาหัสแล้วโดนไปลูกเดียวเม็ดเดียวตาย
ไอ้กล่องนี้กล่องผมนะกล่องสีทอง
พอชาร์จพอชาร์จ
โอ้ย
ไม่ผมโดดลงมาแล้วผมโดดลงมาแล้ว
ไอตัวข้างบนแตกแล้ว
ตายหมด
จะโดนหนี
เจ็บแล้วพี่เจ็บแล้วพี่บอย ข้างหน้าพี่อะข้างหน้า
บอยเอาให้ได้บอย
ตัวเดียว
เฮ้ย
เอา
เอา อะไรเนี่ย
เจ็บแล้วพี่นะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างพี่บ๊อบ
แป๊บนึงนะดึงมอสแป๊บ
เข้ารวดไปหน่อย
เรียบร้อยหมด รอคาร์ดพี่ก๊อฟไม่ขึ้นผมไม่ได้ขึ้นไปผมไม่ได้ขึ้นไป
มาแล้ว
เอาให้หมด
ไอ้เหี้ยแม่งเอาพี่ให้เป็นตัวล่อไอ้เหี้ยบอกอย่าขึ้นไปไอ้เหี้ยกูก็ลงไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเดน